สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะของชั้นป .สี่ นั่นเองอ่า โอเคนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนแผนผังการเดินทางสอนโดยครูยุ้ยครูอัจฉริยาทองมานะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมนะคะ ก็คราวนี้เป็นตัวอย่างการสำรวจเส้นทางการเดินทางจากบ้านพักไปโรงเรียนอ่ะขอโทษค่ะบ้านพักไปอาคารเรียนสี่นะคะก็อันนี้เป็นการจำลองแผนผังนะคะของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมก็นักเรียนลอง จินตนาการแล้วก็นึกภาพตามไปด้วยนะคะอันนี้ครูยุ้ยยกตัวอย่างครูยุ้ยเองนะคะก็คือการเดินทางจากบ้านพักไปโรงเรียนมีอยู่สองเส้นทางหลักที่ครูยุ้ยใช้เดินอยู่ทุกวันนะคะ มีเส้นทางที่หนึ่งก็คือเดินจากบ้านพักเนี่ย เดินผ่านลานอเนกประสงค์นะคะแล้วก็ไปยังอาคารเรียนสี่เส้นทางที่สองครูยุ้ยเดินผ่านโรงอาหาร นะคะแล้วก็มาเลี้ยวตรงหลังโรงอาหารผ่านอาคารสองอาคารหนึ่งแล้วก็อาคารสี่นะคะอันนี้เป็นการสำรวจเส้นทางนะคะของครูยุ้ยเองนะคะคราวนี้ ให้นักเรียนสำรวจเส้นทางของบ้านตัวเองนะคะ จะเป็นใบงานนะคะรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป .สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ ไปดูกัน ให้นักเรียนสำรวจเส้นทางนะคะตรงนี้ครูยุ้ยขอโทษด้วยนะคะครูยุ้ยพิมพ์ผิด อ่าอันนี้เอาออกไปนะคะ เส้นทางการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนของตนเองและอธิบายระยะทางและสภาพของแต่ละเส้นทางแล้ววาดภาพประกอบนะคะ ถ้านึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรให้นักเรียนมาวาดก่อนนะคะวาดก่อนจากบ้านตัวเองอันนี้สมมติเป็นบ้านใช่ไหมคะ และตรงนี้เป็นโรงเรียนอ่ะ ชึบ โรงเรียนจะมีธงด้วยใช่ไหมอ่ะประมาณนี้ นะคะก็วาดไประหว่างทางมีอะไรบ้างปึ๊บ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 วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนเขียนมาเขียนบรรยายนะคะว่า จากบ้านยกตัวอย่างเช่นอ่ะบ้านอยู่ใกล้วัดละไมนะคะเดินทางโดยรถจักรยานยนต์อ่ะนะคะ เดินทางมาเป็นทางตรงเลยนะคะพอมาเจอร้านอีสานอินเตอร์แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะก็จะถึงโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะก็ ลองทำดูลองนึกสภาพ ที่นักเรียนเดินทางมาโรงเรียนดูนะคะ ลองสำรวจดูนะคะ ก็ก่อนจะจากกันไปนะคะครูยุ้ยก็ฝากให้นักเรียนช่วยกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ออกโอเค อ่ะ โอเคนะคะก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ